อย่างที่บอกครับเกษตรเป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าเกิดเราเรียนรู้ เราศึกษาทำความเข้าใจ ทั้งเรื่องของธาตุอาหาร และเรื่องของธรรมชาติของต้นไม้ มันจะทำให้เราลดต้นทุนในการผลิตลงไปได้เยอะมาก
ครับ
โดยที่ผลผลิตของคุณไม่เสียหายไม่กระทบ
ครับ อันนี้เนี่ยบอกว่าเราไม่ได้ต่อต้านเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของปุ๋ยทางใบ
ใช่
มันมีประโยชน์
เราก็ใช้
เพียงแต่ว่าต้องดูต้นทุนด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ดูการตอบสนองด้วย
ถูกต้อง
สุดท้ายพอเราทำสวนเราก็ต้องคิดพิจารณาแนวไหนที่มันลดต้นทุนเราได้มากสุด
ถูกต้องเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าฮอร์โมนอาหารเสริมต้นไม้ผลิตเองได้ สังเคราะห์เองได้ แต่ในบางจังหวะมันอาจจะได้ไม่เพียงพอไม่ทัน เราต้องต้องมาใช้เสริม แต่ถ้าเกิดเราสามารถจัดการเองได้ผลิตเองได้ทำได้ต่อเนื่องทุกๆวัน เราก็ไม่ต้องซื้อ เขามีประโยชน์คือของที่ทำมาขายมันมีประโยชน์แล้ว แต่เราต้องเราต้องรู้จักและเข้าใจใช้
ก็อยากให้อาจารย์โต๊ดฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่คิดว่าตัวเองมีทุนมากพอที่กลับมาทำสวนว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยมันจะเปลืองทุนมากกว่าที่เราคิด
ถ้าเกิดถามว่าฝากไว้เป็นแนวทางหรือว่าเป็นแนวคิด ผมลงทุนสิบบาทต่อกิโล ผมก็ขายได้กิโลละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มมาทำสวน มีทุนในการทำสวน ลงทุนสี่สิบบาท ก็ขายได้ร้อยบาท เท่ากับเรา ส่วนต่างสามสิบบาทเนี่ยมันคือผลกำไรของเราที่เพิ่มขึ้นนะ แล้วเรายังไม่รู้ว่าในอนาคตเลย ทุเรียนที่ปลูกเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ อนาคตราคาจะเป็นยังไง ถ้าเกิดวันนี้เราประหยัดได้ เราเก็บทุนรอนเงี้ย เก็บสะสมเข้าบัญชีไว้ก่อน ในอนาคตที่ราคาทุเรียนมันลดลงมา เราก็ยังสามารถอยู่ได้ และอยู่ได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย อันนี้สำคัญ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะให้อาจารย์โต๊ดอธิบายว่าวิธีการที่จะทำให้เราไปถึงจุดหมายของการลดต้นทุนได้เนี่ยเกษตรกรจะต้องมีองค์ความรู้เรื่องอะไรบ้างอาจารย์โต๊ด
เอ่ออันดับแรกต้อง format เครื่องก่อน <laughs> ล้างโปรแกรมก่อน
อ่าล้างโปรแกรมก่อน
แล้วลงโปรแกรมใหม่
ครับ
มาศึกษาปุ๋ย มาศึกษายากำจัดแมลง มาศึกษาเรื่องของฮอร์โมนอาหารเสริม มาศึกษาเรื่องของธรรมชาติของต้นไม้ มาศึกษาเรื่องของสภาพอากาศ มันไม่ง่าย แต่มันไม่ยากเกินความสามารถ ของนี้มันเรียนรู้กันได้ ผมเชื่อทุกคนทำได้ ผมทำได้ และผมก็เชื่อทุกคนทำได้
เป็นหัวใจสำคัญเลยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้อะไรสักอย่างแล้วเราก็มาทำทุเรียนเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านค้าบอกว่าทำชุดใบ
อืม
ฉีดอะไรใบที่สองฉีดอะไรโอ้เพียจักจั่นมาเต็มเลยทำยังไงดีโอ้ใบร่วงเต็มเลยทำยังไงดี
อ่ะ นี่แหละครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับเฮียเมื่อต้นเดือน
ครับ
มีน้องสองคนหนุ่มสาวเลยลาออกจากงานมาทำสวนรับต่อจากที่บ้านคือพอแต่งงานปุ๊บอ่ะทางบ้านก็แบ่งแบ่งสวนให้ทำเขาบอกว่าทำเห็นเขาทำแล้วเราก็ทำ แล้วพอเขามาคุยกับผมเนี่ย เขาถามว่าเฮียมีวิธีการแนะนำยังไงบ้าง เรารู้ว่าพื้นฐานน้องสองคนเป็นคนที่ทำงานมาก่อน น้องต้องทำ business plan อืมแผนธุรกิจ น้องรู้จักแต่แผนธุรกิจกับสวนเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเพราะสวนคนทำตั้งแต่รุ่นรุ่นก่อนๆปู่ย่าตายายทำมารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ไม่ได้คิดถึงแผนธุรกิจ คิดแต่ว่า ทำทำทำต้องทำต้องทำต้องทำแต่ไม่ได้คิดถึงแผนธุรกิจแล้วน้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยใช้ยาเยอะใช้ฮอร์โมนอาหารเสริมเยอะ ผมก็เลยถามน้องว่าน้องได้จดไว้ไหม จดเนี่ยไม่ใช่ว่าจดใส่สมุดนะ พอร์ตใส่ใน Excel เลย ทำเป็น ปฏิทิน ทั้งปีในชีตเดียว ว่า วันเนี้ยวันที่หนึ่งวันที่สองที่สามที่สี่ไล่เป็นรายเดือนไปเลย ทำอะไรบ้าง เช่นทำเป็นล็อกของการใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยสูตรอะไร อัตราเท่าไหร่เป็นเงินกี่บาท remark ไว้ ฉีดพ่นยาอาหารเสริมอะไรบ้าง แล้วเราเจอปัญหาอะไรบ้างพอมาสรุปสิ้นปีปิดฤดูกาลเนี่ยในส่วนของค่าปุ๋ยตึ้งตึ้งตึ้งทั้งปี ปีการผลิตนะฮะกี่บาทค่ายาแมลงกี่บาท ค่ายาเชื้อรา กี่บาทค่าฮอร์โมนอาหารเสริมต่างๆกี่บาท มันจะรู้เลยว่าเราหมดค่าใช้จ่ายกับตัวไหนมากและเราจะประหยัดตรงไหนได้บ้างเนี่ยมันจะเห็นภาพเลย ซึ่งวิธีการเนี้ยมันทำง่ายๆทำพอร์ต Excel แล้วมัน sum มาได้ไง sum เป็นค่าใช้จ่ายออกมา จะรู้แล้วเออทำไมเราต้องพ่นยาบ่อยทำไมเราต้องใช้ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นบ่อย
เขามีคำเปรียบเทียบนะ ซี อี โอ มองช็อตข้ามปีแต่ละปีแต่ละปี ผู้จัดการมองช็อตในปีนั้นว่าปิดฤดูกาลเนี่ยจะกำไรหรือขาดทุน
ใช่
แต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปคนงานระดับคนงานทั่วๆไปก็มองเป็น
ช็อตต่อช็อต
ช็อตต่อช็อตซึ่งสุดท้ายแล้วมันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของ business plan
ใช่ครับ
ถ้าเราจะเป็นเจ้าของเป็นคนที่ทำสวนสำเร็จเราต้องมองระดับเดียวกับ ซี อี โอ
ใช่จริงๆครับแล้วมันจะเห็นเลย มันจะเห็นเลยอ่ะเอาแบบวิธีการแบบ เหมือนบัญชีรายรับรายจ่ายที่สหกรณ์เขามาแนะนำเราอ่ะทำอย่างนั้นแหละแต่ให้ทำใน Excel ถ้าเกิดเราเป็นคนรุ่นเก่าที่เราไม่ถนัดคอมพิวเตอร์ บอกลูกทำให้หรือทำในโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือใช้ทุกคนโหลดโปรแกรม Excel ลงมา แล้วก็มาลงกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันว่าเราทำอะไรในส่วนของเราเราลงทุนอะไรไปลงให้หมดเลยนะครับค่าแรงตัดหญ้า ค่าเอ็นค่าน้ำมันค่าไฟ ซื้ออะไรมาลงให้หมดค่าปุ๋ย สูตรอะไรใช้เท่าไหร่ลงไปฉีดยาครั้งนี้ใช้ยาอะไรบ้างลงไปใช้อาหารเสริมอะไรใช้อะไรลงไปให้หมดเลย
อยากขอเสริมอาจารย์ตัวอย่างว่านอกจากจะซื้ออะไรใช้อะไรลงไปให้หมดแล้ว เป็นไปได้นะเรามีสมาร์ทโฟนแล้วถ่ายภาพต้นทุเรียน
แล้วใส่ใน remark ไว้เลย
ใช่ถ้าเกิดเป็นช่วงทำใบ ถ่ายใบไว้
อ่า
ช่วงทำดอกถ่ายดอกไว้
ใช่ครับ
เพื่อให้เราเป็นข้อมูลในการประมวลผลมีทักษะทำให้เราเรียนรู้ต้นทุเรียนเราได้
โหเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นในไฟล์พวกนี้เราสามารถเอา add รูปภาพลงไปได้เลย แล้วมันจะเห็นเลยว่าเออเราทำเป็นระยะนี้เพื่อนี้เราทำเป็นระยะนี้เพื่อนี้
ครับ
หรือถ้าเกิดตัวนี้เราใช้แล้วมันไม่อยู่ เหตุผลจากอะไรหนึ่งสภาพอากาศไม่เอื้อหรือเปล่าสองเราฉีดไปละเอียดหรือเปล่าหรือสาม ยาอ่อนไปอ่อนไปคือไม่เข้มข้น อย่างอัตรา recommend เขาแนะนำให้ใช้สามร้อยซีซีน้ำสองร้อยลิตรเราอาจจะมาใช้แค่สองร้อยซีซีน้ำสองร้อยลิตรซึ่งมันอ่อนไปเอาไม่อยู่อะไรประมาณนี้ต่างๆอย่างที่บอกครับที่เหียถามตั้งแต่เริ่มต้นนะว่าในมุมมองของผู้จัดการมุมมองไงผู้จัดการสวนทำงานรอบเดียวต้องให้จบ เพราะถ้าเกิดมาทำซ้ำสองมันคือคอร์สที่เพิ่มขึ้น และงานก็ไม่เดินหน้า
มีหนำซ้ำพอมันเกิดความเสียหายเนี่ย มันต้องซ่อมมันนะ
ใช่ครับ
รอบเดียวไม่จบถ้ารอบเดียวจบ คุณได้ไปต่อ
งานอื่นก็เดินด้วย
ครับ แต่ถ้าไม่จบซ่อม
ซ่อม
งานชะงัก
ถูกต้องเลย
เพราะว่าไปดูสวนต่างๆเนี่ยบางทีนะเราไปดูไปประเมินสภาพต้นเขาเนี่ยบางสวนก็ไม่ผ่านอย่างอาจารย์ต้นนะ
อืม
เพียงแต่เขาไม่รู้ว่ามันไม่ผ่านเพราะอะไร เคยเจอไหมอาจารย์ต้นเคยเจอไหม
เคยเจอ
ไม่รู้ว่ามันไม่ผ่านเพราะอะไรอาจารย์โต้ดูใบให้หน่อยสิเป็นไงบ้างอาจารย์โต้ดูต้นหน่อยอาจารย์โต้ดูโอ้โห อาจารย์โต้ก็ต้องไปไล่ว่าทำอะไรบ้างเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเขาบอกได้แสดงว่าเขา มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาได้แต่ถ้า ถามอะไรก็ไม่รู้ให้คนงานทำมั่งหรือว่าก็ใส่ตามเข้าไปอย่างนั้นก็ไม่ได้แล้ว
คือเรื่องปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าด้วยทุนราคาทุเรียนมันดี
ครับ อืม
ทุกคนก็มีความคาดหวังว่าถ้าเกิดเราเราลงทุนอย่างดีลงทุนเต็มที่เขาจะให้ return กลับมาที่ดีอันนั้นมันคือความหวังความคาดหวังอยู่แล้วแต่ ถ้าเกิดศึกษาเพิ่มอีกสักนิด เรื่องของแบบการตอบสนองของต้นไม้เรื่องของธาตุอาหารที่เราต้องใช้เนี่ย มันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยลด cost ลงไปได้ ชุบ cost ตรงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับผมนะมันหมายถึงตัวคุณที่ทำได้ประโยชน์เต็มเต็ม
ก็ขอบคุณอาจารย์โต้บ้างเลยวันนี้เป็น เรื่องที่มีประโยชน์เนาะที่เราอยากให้คนที่ทำสวนทุเรียนเราก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ครับ
เพราะต้นทุนมันสูงนะปัจจุบันนี้
สูงสูงมากมาก
เนาะ ทำสวนทุเรียนเนี่ย บางคนหมดเงินเป็นล้านเลยนะ
ๆใช่ครับ
มีแค่พื้นที่ประมาณสิบไร่อะหมดเป็นล้านเคยเห็นปะ
เคยเจอ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเราสามารถลดได้ครับ